น้องแป้งเก่งมากๆเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ พี่ไบค์ก็เก่งมากๆเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
วันนี้จะไปงานเปิดตัวนะ One Piece Film Red นะครับกำลังจะออกจากบ้านนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องไปทำงานก่อนนะฮะนี่รถข้างหลังก็เป็นสีแดงด้วย เพราะว่าสีแดงแรง3เท่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเรามาทำงานเจอใครเนี่ยพี่ซ
สวัสดีครับ
ี
เด็กวันพีซเหมือนกันครับ
อุ้ย
ถึงจะไม่ได้ Film Red แต่ก็วันพีซเหมือนกันนะครับ
วันพีซอะไรอุ้ยจริงด้วยจริงด้วยนี่ไงวันพีซ
จะ นี่เห็นหน้า
อันนี้ฟิล์มอะไร
หาไม่ฟิล์มอะไรทั้งนั้นอันนี้เป็นวันพีซวี collab กับวิกเตอร์ครับเสื้อตีแบดเสื้อตีแบด
เอ
เด็กตีแบด
ขาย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 นี่พี่เอพี่เอพากย์ด้วยนะ
เจอ พี่ซีแล้วเจอพี่เอฮะ
นะแล้วก็น้องบีไม่ใช่อันนี้น้องเอเหมือนกันน้องอ่อมแอมแล้วก็พี่
นี่ ทันทีซีมาหลักเอ
ค่ะ
โอนะฮะ
นี่ใส่เสื้อคู่พี่เอเลย
นี่อุ้ยบอก
เฮ้ย
ใช่
แล้ว
วันนี้
จริงด้วย
อะไรอ่ะอยู่ดีก็เป็นธีมแบบลายสก๊อต
ถามว่า วันนี้ถามว่าเป็นวันอะไรวันนี้เป็นวันสกอตแลนด์
อ๋อโอเค
วันลายสกอตวันลายสกอตแห่งประเทศไทย
ได้ได้
จริงๆนอกจากเราสองคนแล้วยังมีหลายคนนะที่ไปเจอข้างในเนี่ยใส่ลายสกอตทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
อ่าวันนั้นเราสองคนมาผิดธีมแล้วล่ะ
เราเลยว่าข้างใน
ใช่เราก็อยู่เรือโจรสลัดต่อไป
เอาแต่ว่านอกจากลายสกอตแล้ววันนี้เป็นวันนี้ด้วยไง One Piece Film Red ด้วย
ใช่ One Piece Film Red
อย่าลืมไปดูกันนะฮะน้องๆฮะได้ข่าวว่าสนุกอลังการมากไม่อยากจะบอกเลยมี5ประโยค
ภาพเป็นอะไรครับภาพเป็นอะไรครับ
เป็น5ประโยคที่เหลาแล้วเหลาอีกใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่เนี่ยถ้าเป็น
ซ้อมอยู่นั่นอ่ะซ้อมอะไรกันนักหนาเนี่ย
ใครอยากรู้พี่เอภาพเป็นอะไรไปดูกันในโรงนะฮะ
ได้ฮะแล้วเจอกันในโรง
ที่ลานพารากอนนะครับก็มีการจัดนะครับโอ้โหโซนวันพีซซึ่งมีของเยอะมากนะครับมีเรือซันนี่ลำใหญ่มาวางให้เราขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยมีสินค้าวางจำหน่ายมากมายหลายแบบเลย แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกอีกด้วยครับ
เมื่อกี้มีคนมาขายตั๋วนะครับใบละ500 บาท
ของพิเศษพี่500 บาท
500
500 500
<laughs> นี่ตัดราคานี่นะฮะ
หาไม่ได้แล้วนะหาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวอีกสัก2 ชั่วโมงจะขึ้นเป็น 1,000 บาท
ต้องรีบแล้วนะ อันนี้จะเป็นขนมจากบ้านๆนะครับน่ารักมากนะครับ collab กับ One Piece Film Red นะครับจะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับมีทั้งหมด3รสนะครับนี่สีสวยมากมีโปรโมชั่นด้วยมีทั้งสติกเกอร์นะครับมีเทียนหอมอยากเอา standee กลับมากเลยอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บว้าย อุ้ยนี่มันแก๊งวอลล่านี่มันแก๊งวอลล่านี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยนี่เขาเตรียมแท่งไฟมาด้วยนะเนี่ยเอามาโบกนะ ได้ตั๋วมาแล้วงุยงุยงุยสวัสดีค่ะนี่คือลงเครื่องปุ๊บมาเลย
มาเลยแต่งหน้าที่นี่แปรงฟันที่นี่
มาเลยมาเลย จริง <laughs> ทำไมแจ็คเก็ตสวยอย่างนี้คะ
ก็จับนิดนึงค่ะ
เออเลิศ
เขิน
เป็นไงพี่โป้สนุกไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เก่งมากพี่มาจากญี่ปุ่นปุ๊บมานี่เลยเลิศ
เนี่ยยาดมอยู่ที่มือ หนูซื้อของมาให้อย่างอื่นด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
ไม่รู้ว่าชอบไหมอ่ะ
ชอบชอบขอบคุณนะครับรับเลย ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ มือสั่นไปหมดแล้วค่ะ
มือสั่นมือสั่น
อูตาเธอคืออูตาใช่ไหม ทำไมนายถึงนั่งสนิทกับบริษัทอูตาได้ล่ะ One Piece Film Red ต้อนรับ Voice Trainer ของเรื่องนี้คุณมนัสวินมาลีวงศ์หรือว่าคุณไบรท์ครับ พี่ไบร์ทสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้คุณแป้งคุณแจ็คกี้แล้วก็คุณไบร์ทนะฮะผมขออนุญาตเรียกน้องแป้งน้องแจ็คกี้แล้วก็พี่ไบร์ทแล้วกัน
ครับผม
นะครับ
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเราเธอจะมาจับอะไรเขาเมื่อกี้ฮะไอ <laughs> เป็นไงพี่ปายวันนี้มาพากย์เป็นตัวอะไรครับ
วันนี้มาพากย์เหรอฮะวันนี้มาดู
<laughs> ไม่ได้ดูตัวอะไรตัวอะไร
<laughs> ผมพากย์เป็นวัวโดน
อุตะ
กูลืมเลยกูเล่นมุกไว้ในคลิปสัมภาษณ์อ่ะพากย์เป็นวัวโดนรถทับ
<laughs> วัวโดนรถทับ
ไหนร้องยังไง
ไม่ใช
ไม่ร้องไม่ร้อง
่ วัวโดนรถทับอะไรคืออะไร
คืออะไรฮะ
โคบี้ไง
อ๋อ
น้องพี่ล่ะน้องพี่ล่ะ
นี่ถ้าเกิดภาคนี่บอกเนี่ยนี่ดาวนี่เต็มแขนเลย คนเรือโท
คนเรือโท
ครับ
โมมองก้า
ถ้าไม่ใช่พลเรือก็โทรไม่ได้นะ
นี่ อ๋อต้องเป็น
ต้องพลเรือถึงจะโทรได้
พลเรือเท่านั้น โอเคน้องเนกีล่ะน้องเนกีล่ะถ้าเป็นอะไรครับวันนี้
ครับผม ถ้าเป็นซุสครับ
วัวโดนรถทับ
ไม่ใช่วัวโดนรถทับมันของ
ถ้าเป็น
ครับ ถ้าเป็นอะไรฮะ
โอ้ยซุดไงโอ้โห
เนี่ยเขาแกล้งผมอะ
โอเคไปดีกว่าพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วนี่ละคิมล่ะคิมล่ะคิมมี่ล่ะ
คิดว่าเป็น
คือถ้าพวกมึงเล่นใหญ่กันขนาดนั้นนะ
อ่ะคิดก่อนเร็วให้เวลาคิด
นี่จะไปยังไงอ๋อ
3 2 1
เฮ้ยโชคดีจังเลย ลักกี้ลูลักกี้ลู
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้กำกับ
อ๋อเป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้างฮะ
โอ้โหง่วงนอนครับ
<laughs> วันนี้ภาพเป็นตัวอะไรครับภาพเป็นตัวอะไรครับ
ผมมารอ ครับโอ้ยไม่ spoil ครับต้องไปรอดูครับผม
ได้
ผมจะใส่หมวกตลอดเวลาครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าเวลาทำอะไรไม่ดีคนจะจำไม่ได้
ไหนลองถอดสิ
ไม่เอา
ไหนลองถอดเร็วแล้ว1 2 3น่ะ
หัวแฟบหัวแฟบไม่เอาเดี๋ยวมันแฟบ
อุ้ยนี่คนที่เขาคอสเพลย์มาด้วยนะนี่เป็นน้องอะไรนะน้องตัวอะไรนะชื่ออะไรนะโลมี่ น้องโลทำไมต้องทำลายเพื่อนอ่ะ อุ้ยสวัสดีครับทุกคนไหนฮะพี่ทอยได้สติกเกอร์อะไรครับ โอ้ยได้ชอปเปอร์พี่เอิร์ธล่ะพี่เอิร์ธล่ะโอเว่นรู้หรือยังป๊อปไอลุ้นยังเฮ้ยมาว่ะพี่เอิร์ธได้เลยนะฮะ
บรูค
บรูคฮะต้องหัวเราะด้วยนะ
ได้บรูค
อุ้ยได้อะไรนะแฟรงกี้กับนามิ
อย่างนี้
ถ้าได้โซโลพี่ขอนะ
จินเบทันทันทันแฮมฮึบ นี่
ขอได้ปะเฮ้ยจริงเหรอโอ้ยขอบคุณครับอุ้ยได้โซโลแล้วดีใจ เฮ้ยโอเว่นนี่ใครพากย์อ่ะโอเว่นนี่ใครพากย์อ่ะ
โอเว่นเองครับ
เอ้ยแล้ว MB มินิบูโน่นี่ใครพากย์อ่ะ
เมเบิร์ด MB
คอนเทนต์สุด
สิ่งที่ ทำด้วยมือของน้องๆทั้งสองคนนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวยงามแต่ว่าทำให้ด้วยใจนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะน้องกุ๊กกุ๊กอย่าลืมติดตาม Y Entertainment นะครับบ๊ายบายครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ One Piece Film Red รอบสื่อนะครับ
เชียร์กันเองเชียร์กันเอง
เอาไว้นะครับฝากติดตามนะครับเข้าฉายวันที่
25 ค่ะ
สิงหาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายมาดูพากย์ไทยกันเยอะๆนะคะ พี่ไบค์กำกับเก่งมาก
น้องแม่พากย์ดีมาก